แม่
If we let them run rampage,
ตายแล้ว
result in unimaginable
ไม่ไปช่วยแล้ว
Shoot them
อ๋อเออ
เดี๋ยวช่วยช่วย โอ้โอ้ยตายตายไอ้ไอ้ไอ้
ที่นอนกอดถังไอ้เหี้ย
เลือดก็จะหมดแล้วมาเอ้ยเข้าตึกก่อนไม่อยู่ถึงว่าวัน
เออ
อ่าล้มอีกแล้ว
นี้
อ้าวชิบหาย
อยู่ไปแล้ว
โอเค
บอกแล้ว
This is Hummer.
ด่านเนี้ย
We're in position. Very well. The anti-material rifle should be able to shoot down those
ล้มแล้วล้มอีกอ่ะไอ้เหี้ย
เฮียตายวะ ลบชุบชุบเลยชุบเลย ชุบเลยชุบ เลยอยู่ตรงฮิว
Engage the enemy.
เออ
อาร์ตอ่ะ
Roger.
โอ้ย
มันถือถังฮิววิ่งกันนะ ใจคอจะไม่ตื่นใช่ไหม
<laughs>
We have arrived on the scene.
โอ้ยเฮียตายเลยตื่นมันก็ตายเลย
Equipped with equipment D.
ไม่มีเลือดอ่ะ
Very well.
มาอาร์ตต้องยืนตรงนี้ก่อนด้วยเอาเลือดกัน
เออเออ
เอาชุบดิ
รอรอรอ
ชุบดิ
Don't spare any drones, or they will attack civilians.
เดี๋ยวยืน
Destroy them all.
ที่ปลาไอ้ป๊อปคอร์นไปแล้วช่วยได้เยอะ
เออดี
โอ้เข้ามาในตึก
เขาพระข้ามมาเขาพระข้ามมาฟัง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  เขาพระข้าม เยี่ย
So far, no substantial information about the flying objects could be obtained.
เอาหมดแล้วว่า มา ไปนะ
เออไปเลยไป
Governments of all countries are still denying any sort of involvement. However, there are only a limited number of forces that can perform such a large-scale attack.
เอ๊ะตึก ตึกนี้มันดีจริง ว่ะมันไม่พัง ว่ะเอาเลย
In order to find out the truth, the
มาเอาฮีไว้หน่อยแล้วมา
ก็
ตายแล้ว
ตายคาตึกไตลงบันได
suspected parties should be closely monitored. Investigations ought to be pursued and appropriate enforcement
เฮีย เสือกไปอยู่คนละตึก
เอ้า
actions taken.
จริงไหมเนี่ย
But currently, all measures are
Oh, we are the valiant infantry.
เฮียบอกไว้
เออ
We're the alpha team with passion and camaraderie.
เอาหิวะเอาหิวะ
ฮิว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 จะตายแล้ว
More flying saucers incoming!
หิวะหิวะ
ขอบคุณครับ
ไอ้ยฝั่งนู้นอะ อยู่เป็นไงบ้างวะอยู่ไม่ได้
เดี๋ยวฮิวแล้ว
Flying saucers are attacking humans. Civilians are in danger, so shoot down as many of them as possible.
พุ่งเข้าตึกมาเลย อย่างโหด
เออดี เอ้ยระวัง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 
ป๊อปคอร์นมาแดกซะโอ้ยเฮียกูตาย
เดี๋ยว
ตายอยู่ข้างล่างอ่ะ
อย่างโหด อย่างโหด
เยอะจริง
เดี๋ยวจะเต็มไม่อย่างเงี้ยโอ้ยเฮีย
ด่านเนี้ย
อะไรมีป๊อปคอร์นช่วยจริง
เอ้ย
ไม่ใช่ปัญหา เป็นไงบ้างไหมเพนเซอร์
นี่ไงยิงอยู่ข้างล่างเนี่ยยิงมั่วซั่วเลยเนี่ย
เออมาอยู่มาอยู่มาอยู่
ยิงวัวซัว
อยู่หมด ไอ้ไอ้ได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 ้แล้วถังฮะเดี๋ยว
อยู่ไหนวะ
ได้อยู่นะ เล่นยากไปหน่อย
อาร์ต กูบอกเลยรถถังอะ
มันอยู่โคตรเยอะ
มาปุ๊บเข้าปั๊บแตกปัง
มือมันแรงอ่ะ พี่ดูผมยิงดิ
เออเห็นอะไรนะ
โอ้ตาย
มาแล้ว
เอ
ไอ้สัตว์เนี่ย
อ เหี้ยอะไรเนี่ย
ตึกถล่มเหรอ
ไม่
ไม่รู้
ซูมเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
มันหันหน้าไปหายานแม่อะไรอย่าง
Please prioritize intelligence collection.
เออ
ไอ้เหี้ย ยิงโดนตัวเอง
โอ้ยแย่รถถังพังอีกแล้ว
แบบนี้แม่งรถถังอยู่ไม่ได้
พี่ว่าดูผมยิงดิ นี่ผมก็ยิงให้อยู่เลยโคตรชิวเลย ดูดิ ยิงโคตรไกลอ่ะ
โอ้ยมันยิงนิวเคลียร์มาแล้ว กลัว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  ขอลบด้วยคนขอลบด้วยคน
ขอฮิวหน่อยแล้วปะ
โอ้
ไอ้เหี้ยโดนระเบิดไอ้เหี้ยตายยกทีมไอ้สัตว์เอ้ย
ย
ผิดตึกหรือเปล่าเนี่ย โดน
ไหน
ถึง
นิวเคลียร์
ไหนไหนไหนบอกว่าตึกแข็งแรงแล้วพี่
แล้ว โอ้มันก็แข็งแรงอยู่
เออแล้วแข็งแรงอยู่เลยจะจริงกันเหรอ
เราโดนนิวเคลียร์ไว้เมื่อกี้ เหมือนเหมือนเราโดนนิวเคลียร์
เออ ใช่ใช่
ดิเออมันต้องย้ายตึกมั้ง
มันหนีไงอ่ะ
มันต้องออกไปไกลๆแหละอืม เหมือนเราอยู่ผิดตึกหรือเปล่ามันต้องอยู่ตึกใกล้ๆตรงนี้เปล่า
Is it a new weapon
เนี่ยตึกฝั่งนี้หรือเปล่าที่มันอยู่กัน
เออตึกนี้ตึกนี้ตึกนี้นี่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  ตึกนี้ตึกนี้
ถึงไหน
เนี่ยตึกเนี้ย เนี่ยแล้วก็เวลานิวเคลียร์มานิวเคลียร์มาก็ย้ายมาตึกนี้
go เออ
แต่สาย support อะที่
เออ
ย้ายจากไหนอ๋อ
เห็นมาเล่นนะคือ ที่เห็นมาเล่นนะคือมันเอาเอาอะไรวางก็ไม่รู้ไอ้อาร์ตแล้วแบบว่ามันกันไอ้เนี่ย
เออเป็นวงกลมอ่ะ
มันมันกันมันกันกระสุนได้อะม่วงๆอะ
เฮ้ยมาตึกเดียวกันก่อนดิ อยู่ตึกเดียวกัน
<coughs> ตึกไหนตึกนี้เหรอ
This is H Q.
นี่แหละ
The flying saucers are dangerous. Permission to attack granted.
กูเอาไอ้ homing มาสองสามอันเลยดีกว่าแบบเงี้ยโคตรดีเฮีย
เดี๋ยวผมยิงชั้นล่างแล้วกัน
ยิงแม่งฟรี support แม่งอย่างดีเลยเฮีย
อ๋อที่มันเป็น barrier ที่บาร์ใช่ปะ
เออเหมือนม่วงๆอ่ะมันเรียวม่วงๆอ่ะ
เออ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 เคยเห็นอยู่มีอยู่มีอยู่
เห็นมันใช้นั้น
แต่มันช่วยอะไรก็ไม่รู้นะ ไม่เคยมี
เอาฮิวเอาฮิววะเอาฮิววะ
แล้วค่อยก็ได้ได้เดินกันหมดเลย
ยัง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 
โอเค
อืมมึงฮิวได้เรื่อยอ่ะ
มันมีสามถัง
สามที ไข่ดันกูลงมาเลย
<laughs>
พยายามนะ
กูไปแล้ว
แลมโบ้มาแล้ว
อ๋อ
ดีมากดีมาก โอ้ยมันก็ขยันต่อยนะ
โคตรเยอะ โคตรเยอะจริงอะตอนเนี้ย เยอะไปไหน
We analyzed their pattern of action.
ต้องยิงให้หมดเหรอ
We think that these weapons
ใช่
อืม
are autonomous battle drones, and I am afraid their targets are
อ้าวไอ้เหี้ยตึกมันพังได้ไงอ่ะ
ไปว่า
อ๋อไอ้เหี้ยยานยานทับ
ร้อนเลยร้อน
โอ้ยเหี้ยเอาไงอ่ะทีนี้
ร้อนเลย
ไอ้เหี้ยนิวเคลียร์มา
อ๋อคนละตึกคนละตึกคนละตึกโอ เค
We must shoot them all down.
ให้อยู่บนหัวผมเนี่ย
ไม่รู้อ่ะตอนนี้
อ่ะ
อ่ะขอยิงข้างล่าง
อยู่กับบนที่
ยิงข้างล่างยิงข้างล่างของมันเลยเนี่ยตอนนี้
คือถ้ามันบินเข้ามามันก็จะโดนปืนกลผมยิงไว้
Very well. The anti-material rifle should be able to shoot down those drones.
ดียิงอะไร อีกนะ
โอ้เยอะจังวะ
Engage the enemy. Roger.
This is Wing Diver. We have arrived on the scene. All members are equipped with Equipment D.
Very well.
โอเค
Attack the flying saucers.
รถถังมาละ
Freeload.
รถถังเทพมาละ
Don't spare any drones, or they will attack civilians. Destroy them all.
โคตรเยอะ มันดาบสี่จริงไหมเนี่ย
อืม เอาให้กู
Flying saucers are attacking humans.
กำลังใจกูกำลังใจกูให้กูกำลังใจ
Civilians are in danger, so shoot down as many of them as possible.
อ่า
Civilian,
มา โอ้ยหาเอ้ย
เยอะยังวะ
กูเพิ่งใช้ขอพักค่ำนะขอพักค่ำนะ ขอ พักเย็นนี้ตอนเย็นตอนเย็นตอนวันนะขอ
So far, no substantial information about the flying objects could be obtained.
เออเขาคิดอย่าง
Governments of all countries are still denying any sort of involvement.
อ่ะไม่ฮิว เลยเดี๋ยวจะตายแล้ว
โอเค
However, there are only a limited number of forces that can perform such a large-scale attack. In order to find out the truth, the suspected parties should be closely monitored. Investigations ought to be pursued.
โอ้ย
พี่จะตายปะ
ถึงว่าหิวถึงนะ
มีคนฮิวอยู่
ถึงถึงถึงฮิวถึงบัส
โอเค
Oh, we are the valiant infantry.
เออ
We are the alpha team with passion and camaraderie.
เออ
ป๊อปคอร์นไปแดก ต้องมือป๊อปคอร์นไปแดกให้ครับ โคตรเดือดเทะ ทำไมมีตึกนี่คือไม่มีวันผ่านจริงๆไอ้ลิง
เยอะจริง
ไอ้แต่ตึกแข็งแรงจริงโอ้โหดูดูดูตึกตึกเป็นรูปโบเหี้ยแต่ยังไม่พังเนี่ย
เอาอะไรมาผ่าน
โคตรโหดเลย
ด่านนี้มันคงสร้างมาให้เราอยู่ในตึกนี่แหละดูแล้ว
อืม
จงใจ
เอามาเอามา
The gigantic mothership is moving. Looks like it's activating some kind of
มันมาแล้ว
อันนี้กูต้องยิงมันเหรอ
device.
ไม่ต้องยิงไม่ต้องยิง
We'd better evacuate.
ต้องหนีป่ะวันนี้
Please prioritize intelligence
ไม่รู้ว่ะ
จะย้ายตึกมั้ย
collection.
กู
ไปย้ายไป
ก็ย้าย
กูกู
ตึกไหนอ่ะ
ตึกกันเลย
อ๋อตึกนู้นเหรอ
ย้ายไปหลังๆย้ายไปหลังๆอ่ะ ย้ายไปไกลๆจากมัน
ถอยอยู่
อ้าวกูเพิ่งขึ้นมา
ไปนะ ไปนะ
They're preparing to attack!
เนี่ยไปตึกหลังๆอะเยอะๆเยอะตึกหลังๆอะ
Wait, wait!
ผมอยู่ตรงทางด่วนอะ <coughs> ต้องถอยไปทางด่วน
กูไปแล้วกูไปไกลๆกูไปไกลก็
โอ้ โอ้โห
ไอ้เหี้ยตึกนี้ก็พัง
แล้วใครก็ตาย
เฮ้ยมาชุบหน่อย นี่นี่
เข้าไปข้างหลังพี่มุดดี้เมื่อกี้
มาอยู่ตึกนี้ได้
เมื่อกี้เขาเกือบตาย
เออเร็ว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 มาอยู่ตึกนี้ได้เร็วเร็ว
เออ
เร็วเร็วมาอยู่ตึกนี้ได้ เออตึกนี้อยู่ได้ตึกนี้อยู่ได้
มันยังไม่จบอีกเหรอ
อยู่ได้แต่พี่ตาย
ยังยัง นี่นี่มาอยู่ตึกนี้ได้
โอ้โห ใครก็ได้ไปเก็บอาวุธที
This is Strategic Command Headquarters.
เดี๋ยวค่อยเก็บเดี๋ยวค่อยเก็บ
ไหน
Hostile forces. Please tell me which force
มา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 
เก็บให้เดี๋ยวเก็บให้เดี๋ยวเก็บให้
เออกันเลย
เข้าตึกก่อน
What is the Air Force doing?
ที่อพาร์ตเมนต์คงกระพัน
เออใช่ อ่าทุกคน จริง
At this rate,
ตึกไหนอ่ะงงหมดแล้ว
นี่ไงตึกเดิมไปเร็วๆวิ่งแล้ว
เอาที่ตึกไหน
กูไปแล้ว เก็บได้แค่นี้แหละเข้าตึกแล้ว
โอ้โอ้ไม้พี่ขอไปก่อนโอเคขอบคุณครับ
เนี่ยวางอยู่ไหม
เออขอบคุณ
The gigantic ship is ascending!
ยิงมาลูกพ่อ
Leave the gigantic ship to the Air Force.
เดือด จัดเลย
Ground troops, shoot down the drones.
อ่ะ
หิวแม่งหิวทั่วตึก เดียว
โอ้ยนี่ไงพังแล้ว
มองอะไรไม่เห็น ไปแล้ว
ไงพ่อ
กูไปแล้ว กูไปแล้วคงกระพัน
ผมว่านะ ผมว่านะที่ตึกพังน่าจะเพราะปืนที่ผมยิงเมื่อกี้
เหรอไม่รู้
ผมเอาแคนนอนสองอันไปยิงอะลองเปลี่ยนเล่นดูไอ้เหี้ยตึกพังเลย
ตึกนี้ตึกนี้นี่นี่นี่มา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 ตึกนี้
เอ้ย ตึกไหนอีก
เร็วเร็วเร็ว
โอเค
เร็ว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 ตึกเหมือนเดิม
กูก็วิ่งโคตรกระเพกไอ้เหี้ยถึง
ดิมจะตายแล้ว
ไอ้เหี้ยกูตาย
อ้าวตายคาตึกไปหนึ่ง
เอาเรียบร้อย
เออ
มาแล้ว
โอเค
เดี๋ยวขึ้นมาก่อนเดี๋ยวผมอยู่ข้างล่าง
ขอฮิว
เออเอา
เออ
เปิดยิวหน่อย
โอเค
เปิดยิวหน่อย
เดินไปดิ ยิงกันละ
เปิดยังยิว
ไปละ
โอเค ไอ้เหี้ยกูไม่กล้าออกไปเลยไอ้เหี้ยแม่งเลือดน้อย
ในบ้านต้องใช้ปืนกลยิงไว้เหี้ยปืนระเบิดยิงไม่ได้ต้องพังตึกตัวเอง
เดินออกไปข้างนอกไงไหม แบบนี้ตายพี่ก็เหมือนกัน
Powered exoskeleton.
มันจะยิงยิงไปข้างหน้าแล้ว ก็
Initiate combat. Arms one. Initiate combat.
โอ้ยเหี้ยมุมกล้องเหี้ยแบบ
Show them the power of powered exoskeletons.
อืม
เฮ้ยมึงจบได้แล้วมั้งไอ้เหี้ยเยอะเกิน
A great number of drones were dispatched from the gigantic ship. There are thousands of them.
ยิงเหมือนไม่มีวันหมด
Is classified.
The drones split into teams of hundreds. Citizens are in great danger now.
โอเคไปเก็บของแล้วกู
ใกล้ละใกล้หมดละ
เออ
ยันแม่ไปแล้วยันยันแม่ไปแล้ว
เก็บของเก็บของเก็บของสีเขียว
Sergeant, take the civilians to a safe place.
นี่เต็มแมปเลย อ้าไม่ทัน
ทันทัน
ด่าเหี้ยเลย ตึกคงกระพัน
เก็บสีเขียวให้หมดหมดแล้ว
ตึกคงกระพันพังไปสองตึกนี่วันนี้ ล้นไปตึกหนึ่งนี่ อพาร์ตเมนต์คงกระพัน
ไวโบรโรเลอร์